สวัสดีค่ะ มาพบกับเกลอีกแล้วนะคะ อ่า อ้าว <laughs> คนเดิม เอ็น ยู วี เจ คนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ ได้มาเล่นกันอีกแล้ว เคลียร์ไปเลย ไปไกลๆ อ้าว อุ้ย กดผิดจะกดลูกทู ออกเลย ฟาวแน่เลย นี่ สุดยอด ว้าย เกือบเข้า ลุย <laughs> ออกเลย อ้าว เตะออกอีกแล้ว ตายละ งานเข้าเราแล้วสิ อ้าว <laughs> สกัดขา เอาแล้ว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 เออเอ้ย เอ้ย เฮ้ยเขาเลี้ยงลูกไปไกลแล้วอะ ว้าย <laughs> โอ้ยอีกแล้ว เขาเล่นอืมลูกสวยจัด ว้าย <laughs> อะไรกันนี่ อับอาย อับอายมาก สองแล้วอะไข่ยังมีไม่แตกสักใบเลย ว้าย อีกแล้ว เอาล่ะ เขาเอง น่ารักอ่ะ มาต่อค่ะ ต่อค่ะ อันนี้พี่ อะไรไม่รู้ <laughs> ชื่อยาว สวัสดีค่ะ ครั้งแรกเล่นกับพี่ คนนี้ครั้งแรก จะหมู่หรือจะจ่าเรามาดูกันเนาะ เอาแล้ว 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 เอา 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 โอ้ย อืม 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 ออกไหมเนี่ย ว้าย หม่งตรงไหนอ่ะ ช่วยบอกหน่อยมันหม่งยังไงอ่ะ อยากหม่งอ่ะ อยากหม่งสักที ลูกทู ลูกทู เอา เอา ลูกทู เอาผ่าน <laughs> เอาไปไหนวะเนี่ย ไปไหนเอ่ย เอา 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 สไลด์ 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 ว้าย เฮ้ย มองตรงไหนอะ เอา อ้าย ใครมอง เดี๋ยว เดี๋ยว ทีม ทีมเกลหรือทีมเขา อ้าว ให้ใครอ่ะ โอ้ย ให้ใครเอ่ย ให้ใครเอ่ย เฮ้อ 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 โอ้ยรับได้ เตะไปเลย เตะไปเลย ไกลไกลไกลๆอ่ะให้พี่เขาทำไมอ่ะ เอ้าอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย มันมันยิงอย่างเดียว ยิง เอ้า ฮะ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  ว้าย อีกแล้วอ่ะ เอาให้ใครอ่ะ ให้ใคร ให้ใครเนี่ยอ๋อต้องแย่งให้ได้ ต้องแย่งให้ได้ ต้องแย่งให้ได้ เอายิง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 อืม โอ้ยครั้งที่สามในชีวิตเฮ้ย โอ้ย ลูกเข้าครั้งที่สามแล้ว สวยงามมากเลย โป๊ะ ตอนนี้ไม่อายแล้วเว้ย อ๋อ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  อ้ายอ้ายเคลียร์เคลียร์ว้าย <laughs> ทำไมเขาเข้าง่ายจัง สูงไปอีก ยิงสูงไปอีก เอาสไลด์ไปเลยสไลด์เอา เอา อ้ายนึกว่าเข้า โอ้โหเลยอะแรงไปอีก โอ้ย อุตส่าห์มีจังหวะแล้ว เราต้องแย่งลูกให้ได้ เอาเอาอ่า เอาให้ <laughs> เอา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  นั่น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  เอาให้ใครเนี่ยให้ใครเนี่ย ให้ใครเนี่ย เฮ้ยเขาหลอกล่อเราหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ย นี่เอารับได้ เป็นตาที่ตลกอ่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย